เสียงแหลมตัวนี้นะครับ เสียงแหลม เห็นป่ะ อันนี้วอยมัน เขาจะเจาะรูมาเห็นรูไหมเขาจะรูเนี่ย รูเนี่ยเขาจะทำมาครับพอดีเลย เห็นป่ะ เสร็จแล้วพอเราเอาเสียงมาเปิด พอมันคับเสร็จแล้วเสียงมาเปิดมันจะดังค่อยดูเคนะ ครับ เดี๋ยวผมจะ ทำรูนี้ให้มันใหญ่นะ แต่ถ้าเรารู้แล้วเสียงมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเจาะรูตัวนี้ ต้องเป่าไม่มีขี้ฝุ่นออกติดครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดู วางแล้วถ้ามัน ยังแน่นอยู่เราก็ทำให้หลวมใหม่เหมือนเดิม นี่ก็ยังแน่นอยู่นิดๆมันให้ตัวไม่ได้ นี่เดี๋ยวเราก็มาลองเคลียร์ดูนะครับ ลองเคลียร์ดูใหม่ เดี๋ยวผมเอาสายนี้ สายนี้ผูกข้างก่อน ทำมือเดียวได้ไหมสนุก แล้วเราก็มาลองเคลียร์ดูใหม่นะครับ จะดังแรงกว่าเก่าป่ะ แล้วบวกลบ ถ้าท่านต่อมาผิด บางบริษัทมันทำวอยตัวนี้มานะครับ บวกลบ ไม่ตรงกัน พอมันมาใส่แล้วมันเด้งเข้า ต้องเด้งออกแบบนี้ถึงจะเป็นบวก เนี่ยครับ เห็นป่ะ ต้องเด้งออกแล้วเสียงมันจะดังแรงกว่ากัน เนี่ยต้องเด้งออกเงี้ย เห็นป่ะ แต่ถ้าเด้งแล้วเข้าไป ถ้าเรากลับสายบวกสายลบมันจะเด้งเข้า บางทีเราจะเชื่อบริษัทที่ทำมาไม่ได้ เพราะบริษัทผู้ผลิต วอยกับบริษัทตัวเนี้ยมันคนละอันคนละบริษัทกัน บางทีเอามาจากจีนมั่งอะไรมั่งเราก็ไม่รู้ เพราะว่าพอวอยเราขาดเราไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับ มันก็เลยเขียนบวกมาเป็นลบลบมาเป็นบวกใส่มาแล้วไม่ตรงกัน เพราะว่ามันไม่ใช่รุ่นของมันไง จริงๆก็คงทำมาถูกแต่มันไม่ใช่รุ่นของเขา ทีนี้พอเราซื้อตามตลาดมา เราก็ต้องมาลองเขี่ยดูงี้ เอาใช้ถ่านเนี่ยนะครับเขี่ยเอาบวกเข้าบวกลบเข้าลบ เนี่ยถ้าหากว่าบวกตรงมันก็จะเด้งออก ใช่ป่ะ พอเราเจาะรูตรงนี้ให้มันให้ตัวได้เสียงมันจะดังดีกว่าเดิมครับ แล้วเดี๋ยวตอนทำเสร็จแล้วผมจะลองเสียงให้ดูอีกทีนึงเห็นปะ เจริญพรแล้วขันไม่เหมือนเดิมนะมันไม่ดังท่านตัดพลาสติกแบบนี้ครับ พลาสติกนี้ผมก็มาจากกระป๋องแป้งที่เลิกใช้แล้วนะ ตัดแบบนี้ลองเพื่อให้มันสูงหนุนไล่ๆกันขันแล้วมันจะได้ไม่กดตัวนี้มาก ไม่เอียงแต่พลาสติกต้องเอาเท่ากันนะแล้วก็วางไว้แบบนี้ ให้รูตรงกัน เห็นไหมครับพลาสติกวางไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ไขน็อตตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิม แล้วเสียงมันก็จะดังแรงกว่าเก่าเอาไปลองทำดูนะครับ พอหลังจากเราลองพลาสติกเสร็จเราก็ใส่ตัวนี้เหมือนเดิมขันน็อตตัวนี้ ไล่ไล่ขันจะเพิ่งตึงนะไล่ไล่ ไล่ให้มันเท่ากัน หลังจากผมลองพลาสติกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ลองใช้ถ่านเขี่ยดู เห็นปะ
ดูได้ดูมันมีไหม
มันจะดังกว่าเก่าเห็นปะจะดังกว่าเก่าถ้าเราลองพลาสติกแล้วคว้านรูให้ใหญ่แล้ว
ให้ยายก่อน
เห็นปะ
เร็วน้ำแข็งให้ยายเร็ว ไปกำลังจะไป
เรียบร้อยดังดีเจริญพร